สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube ครับนะวันนี้อยู่กับป๋าเบิ่มเรานะ พอดีสายคันเร่งแมคโครขาดครับนะ สายคันเร่งแมคโครขาดก็ กำลังเปลี่ยนสายครับ สายคันเร่งขาด เร่งเครื่องไม่ได้ กำลังเปลี่ยนสาย สายเสร็จก็ จะลงทำงานครับ นี่ครับเหลือยานี่เหลือของกล้วยทั้งนู้นครับ มีแต่หมามุยเดี๋ยวผม อยู่กับหมามุย หมามุยหมามุย กับสาวยานี่หมดแล้วครับครับครับเสร็จเสร็จแล้วก็ไปเอาหมูกอกล้วยที่ว่า กองไว้ฝั่งงูนนะครับใส่นะ เครือหมามุย ผม หมามุยดิ นะ คันเลยครับผมนี่ มีแต่ต้นหมามุยกันเลยนะ มันก็ต้นมะม่วงครับ มะม่วงป่ามะม่วงที่เขาปลูกพันธุ์มะม่วงพันธุ์นะเนาะ มะม่วงพันธุ์ มะม่วงป่ามะม่วงพันธุ์ครับ กำลังเปลี่ยนสายครับ